ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ที่ติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับ วันนี้ผม ก็จะมีไอ้งั่ง อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่เป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ แต่เอามาโชว์สององค์นะครับเพราะมันติดเชือกอยู่ด้วยกัน องค์นี้คือองค์ที่ผมใช้อยู่ แล้วนะครับ และองค์นี้คือองค์ที่ได้มาใหม่นะครับ สองพิมพ์นี้เขาจะเรียก งั่งสะบัดหน้านะครับ อย่างองค์นี้จะเป็นงั่งสะบัดหน้าพิมพ์ธรรมดานะครับผมพิมพ์ธรรมดา องค์นี้จะเป็นพิมพ์พิเศษนะครับเขาจะเรียก สะบัดหน้าจักรพรรดิทรงเครื่องนะครับผมเป็นพญางั่งจักรพรรดินะครับ เป็นพญางั่งสะบัดหน้าพิมพ์จักรพรรดินะครับปางจักรพรรดิ องค์นี้เก่ามากนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายาก สุดๆอีกหนึ่งพิมพ์นะครับในวงการมีอยู่ไม่กี่ตนนะครับที่ของแท้ๆเลยนะครับ สภาพคือสมบูรณ์นะครับดินอาจจะหลุดลุ่ยไปบ้างนะครับ เพราะเจ้าของเดิมเขาใช้ขูดดินออกหรือยังไงไม่รู้นะมันทะลุไปสองข้างที่เขาเอาอะไรอุดไว้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่เป็นดินเดิมก็ยังเหลือนะครับขึ้นไข่เต็มนะครับดิน นี่สภาพดินเก่านะครับเก่าแบบธรรมชาตินะครับผม สภาพโลหะ นี่ครับนี่สำริดนะครับ โบราณ หรือจะเรียกทองเหลืองโบราณอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเขาจะเรียก แต่ผมจะเรียกว่าสำริดนะครับผมเนี่ย ความคมชัดต่างๆนี่เห็นนะครับตาจะเป็น ทองแดงนะครับหรือไอ้งั่งตาแดงนะครับเนี่ย เป็นตาตอกนะครับ ผมจะเรียกเป็นตาตอก นะแต่ ลักษณะคือทรงเครื่องนะครับเป็นปางจักรพรรดิของ พิมพ์สะบัดหน้านะครับพิมพ์นี้ สุดยอดความหายากครับเนี่ยผมเล่นมาผมเพิ่งได้มาองค์แรกเลยนะครับ องค์แรกนะครับที่ตั้งแต่เล่นมาครับเนี่ย เป็นของ จะเรียกว่าเป็นของผู้หญิงนะครับผู้หญิงท่านหนึ่ง ที่ลง ที่เขาขายนะครับ เป็นของพ่อเขาแต่เดิมนะครับพ่อเสียชีวิตไปไม่นานนะครับอายุ64 ปีนะครับมีเมีย4 คน เขาจะมี3ตนนะครับเป็นงั่งโล้นเล็กตนหนึ่งแล้วก็ เป็นหุ่นพยนต์อันหนึ่งพ่อเขาบอกว่าพ่อเขาจะเลี้ยงด้วยเลือดเขาเห็นเลี้ยงด้วยเลือดประจำนะครับตั้งแต่เขายังเล็กนะครับ จนพ่อเขาเสียไป แล้วก็ สาเหตุที่เขาขายนะครับเพราะไม่มีคนดูแลนะครับลูกๆเขาก็ไม่ใช้ไม่อะไรนะครับ แล้วก็น้องผู้หญิงเขาเป็นคนที่เอามารักษาไว้นะครับ ว่าเป็นของพ่อ แต่มันมีเหตุการณ์นะครับที่เขาเล่าให้ผมฟัง คือ เขาฝันว่ามีคนมาลวนลามนะครับ มาลวนลามครั้งแรกนะครับ เป็นผู้ชายมาลวนลามเนี่ย ที่เขามาไว้กับตัวเขาใหม่ๆนะครับ <coughs> และก็ ก่อนที่เขาจะขายนะครับ ก่อนที่เขาจะขายประมาณ2 วันนี่แหละครับ เขาฝันว่าเห็นพระนะครับ พระตาสีแดงนะครับ ใส่ชุดขาวนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นเขาเรียกตัวเองว่าเป็นพระมาเข้าฝันเขาพยายามจะลวนลามเขานะครับ ช่วงนั้นเขาก็ คล้ายๆว่า กำลัง จะเป็นประจำเดือนนะครับ น้องเขาบอก กำลังจะเป็นประจำเดือนเขาก็ ฝันนะครับ ฝันเห็นพระมายืนจะลวนลามเขา แล้วคนที่ฝันไม่ใช่คนเดียวนะครับผมมี3 คน พี่สาวเขาก็โดนนะครับ พี่สาวที่มานอนด้วยก็โดน แล้วก็เพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะครับผม เขาก็เลยกลัวแล้วไม่กล้า เก็บไว้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้ามาลวนลามจะหาเจ้าของใหม่นะครับ พอผ่านไปได้สักเดือนหนึ่งนะครับเขาฝันอีกนะครับ เหมือนงั่งมันมาทวงสัญญาว่าจะหาเจ้าของใหม่นะครับ <coughs> ทีนี้เขาก็เลยมาขายนะครับผมก็เช่าเข้ามา มีประสบการณ์ครับพ่อเขาใช้มาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นครับ เมีย4 คนนะครับผมเมียเขาน้องเขาเล่าให้ฟังครับ ดูสภาพครับ เดี๋ยวมาดูสภาพสองกล้องให้ดูนะครับ ของแท้ๆเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ ความสวยงามโลหะครับ ความเรียบเนียนตา นี่ครับ ตาตอกนะครับ เป็นตาแดงนะครับ องค์นี้ มีความสวยงามนะครับ สภาพโลหะ การขึ้นคราบใครที่ใช้มายาวนานนะครับ นี่ ความละเอียดต่างๆของพิมพ์ นี่ปากนะครับ สังเกตปากนะครับนี่จุดที่ผมดูนะครับโลหะแล้วก็ปากนะครับ ดูอีกองค์เทียบกันเลยนะครับ ผมจะให้ดูสภาพโลหะเทียบกันนะครับ อีกองค์หนึ่งนี่ครับ ดูที่ปากรอยขีดคมมากนะครับผม คมลึกนะครับ องค์นี้เหมือนกันครับ องค์นี้นี่ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ สภาพโลหะนี่ครับ รอยปากขีดลึกนะครับ รอยเส้นเล็กๆนะครับ แต่มันคมลึกนะครับนี่ องค์นี้เหมือนก็คล้ายๆกันครับ รอยเส้นเล็กๆ คมลึกนะครับ นี่สภาพโลหะ <coughs> ดูสังวาลนะครับผมจะไม่แตกครับ ความคมละเอียดจะไม่แตก เป็นความสวยงามนะครับ เป็นจุดๆอะไรก็ไม่แตกนะครับผมเนี่ยสภาพโลหะเก่าๆนะครับ ก็มีชำรุดเล็กน้อยทะลุตรงนี้ไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ไม่ได้ยากต่อการดูของแท้นะครับ เนี่ยความละเอียด ความเรียบเนียนการใช้งานผ่านกาลเวลามายาวนานนะครับ ถ้าของใหม่ไม่เป็นแบบนี้นะครับ เราสังเกตดูนะครับ เศียรตรงนี้จะเล็กๆนะครับ เศียรตรงนี้จะเล็กๆ นี่เศียรตรงนี้จะเล็กๆนี่ตรงนี้ครับจะไม่ยาวไม่โคนจะไม่ใหญ่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเศียรตรงนี้ครับจะเล็กๆ <coughs> แล้วก็หน้าจะไม่เอิบอิ่มอย่างนี้ครับหน้าจะแหลมๆนะครับผมองค์ก็จะเล็กกว่าองค์นี้นะครับ เล็กกว่ากันเยอะนะครับ เพราะว่าแกะพิมพ์มานะครับผมนี่ สภาพครับ สภาพการใช้งานมา ดูแล้วสวยงามนะเป็นปางจักรพรรดิที่หายากที่สุดนะครับองค์นี้ <coughs> เนี่ยผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ เพราะว่า นิมนต์ขึ้นเอวเลยนะครับ นี่ความเก่าของโลหะ ความสวยงามนะครับ รอยขีดข่วนนี่ผมเอากรรไกรตัดเชือกออกนะครับ มันก็เลยไปข่วนเล็กน้อยนะครับ นี่สภาพโลหะครับ ความเก่าดูด้านหลังครับ ดูด้านหลัง นี่ครับด้านหลัง นี่ ดูเส้นข้างหลังนะครับ ผม จะคมลึกมากนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ ไม่เบลอนะครับ ไม่เบลอ ความเรียบเนียนความสวยงามของโลหะ เท่าเทียมกันทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ผ่านการใช้งานมา พอประมาณนะครับผม เป็นยุคต้นนะครับ องค์นี้ปางจักรพรรดิ <coughs> ดูที่เชือกก็ได้ครับ เชือกที่เขา <coughs> ถักแขนเอวนะครับนี่ครับ เก่าเก่าจนคราบขี้ไคลอะไรติดไปหมดนะครับผม นี่คือการใช้งานมายาวนานนะครับ หลายชั่วอายุคนนะครับ ดูใต้ฐานครับ พิมพ์นี้จะฐานจะประมาณนี้นะครับผมไม่ฐานบางนะครับ ไม่บางนะครับผม นะเหมือนเขาหล่อตันนะครับ แต่มันหลุดออก หรือยังไงผมก็ไม่ทราบ ดูดินครับผมดิน ดูดินครับ นี่ดินครับ ดินจนขึ้นคราบไคลอะไรไปหมดแล้วนะครับ <coughs> นี่มันทะลุไปนะครับดินเหมือนเขาแกะหรือไงไม่รู้ นี่ครับ นี่คราบไคลต่างๆขึ้นตามดินนะครับ มีคราบกระดาษข้างในหลุดออกไปนะครับ ยังเห็นดินได้ชัดนะครับ นี่คือหลักการพิจารณาของผมนะครับผม ใครจะพิจารณายังไงผมไม่ทราบนะครับ แต่ผมพิจารณาด้วยสาเหตุแบบนี้นะครับด้วยความสมดุลของโลหะแล้วก็อายุการใช้งาน สภาพของดินก็ประมาณนี้นะครับผมงั่งเก่านะเหมือนองค์นี้ครับ <coughs> องค์นี้จะเป็นฐานตัน นี่ครับสภาพดิน ไม่ต่างกันนะครับผม มีคราบไคลอะไรขึ้นตามดินไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆดูครับ เป็นของที่หายากนะครับผมเพิ่งได้มา ผมชอบที่ตากับปากนะครับเจ้าเล่ห์ดีนะครับ ประสบการณ์ ของผมยังไม่มีนะครับเพิ่งได้มาวันนี้ แต่จากคำบอกเล่าของน้องผู้หญิงเขานะครับ ถือว่าโอเคนะครับ สภาพโลหะกับคำบอกเล่าครับ มันจะสมดุลกันนะครับ ถ้างั่งที่ทำขึ้นมาเรียนแบบใหม่ สร้าง จะสร้างเรื่องราวให้มันดูขลังมันก็ดูแล้วมันก็ไม่เหมือนของเก่าจริงๆนะครับ การเล่าไปมันก็ไม่เข้ากับสภาพ ของวัตถุที่เราใช้อยู่นะ นี่แบบนี้ นี่ความคมลึกนะครับผมสวยงามครับองค์นี้ ปางจักรพรรดินะครับสะบัดหน้า แล้วก็สะบัดหน้า สององค์นะครับเป็น ปางจักรพรรดิเนี่ยผม เหลืออยู่สององค์นะครับว่า นี่เพิ่งได้มาใหม่กับองค์นี้ที่เหลือผมปล่อยหมดนะครับ <laughs> มีพี่ๆเข้ามาเหมาไปแล้ว องค์นี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 22,000 นะครับ ใครชอบทักมาได้นะครับผมนะตอนนี้เฟซผมโดนบล็อกไป3วันนะครับโดนบล็อกเมื่อเช้าครับ เข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผม โดนบล็อกไป3วัน ก็ ทักมาที่ใต้คอมเมนต์มานะครับทักใต้คอมเมนต์นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะ ทักกลับไปครับให้ ID Line อะไรไว้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สะบัดหน้าปางจักรพรรดินะครับเขาเรียกทรงเครื่องนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากมากนะครับผม ตาแดงด้วยครับนี่สภาพตาแดง เป็นทองแดงเถื่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับน่าจะทองแดงเถื่อนนะครับเขาตอกเข้าไป ในวงการเขาจะเรียกตาตอกนะครับ สภาพโลหะคือด้านหน้านี่มันสึกไปหมดแล้วนะครับ ไม่เห็นดั้งนะ นี่คือการผ่านการใช้งานมาโดยสมบูรณ์แบบนะครับ ความเก่าถึงยุคครับ นี่ซอก ตามซอกต่างๆนะครับ มีคราบไคลคราบอะไร นี่ครับ ตำนานนะครับ พวกเครื่องรางพวกนี้เป็นตำนานไปแล้วครับ ยากที่จะค้นหานะครับ ต้องใช้ความเชื่อเท่านั้นนะครับ ในการใช้งาน ถามหาที่สร้างไม่เจอหรอกครับ ทุกวันนี้ไม่รู้ใครสร้าง แต่ ตำนานของเขามันสุดยอดครับ เรื่องเสน่ห์เมตตาแคล้วคลาดคงกระพันนะครับนะ แล้วแต่คนใช้นะครับผม เนี่ย ตอนนี้เขาเลี้ยงด้วยเลือดนะครับ น้องเขาบอกพ่อเขาเอาเลือด เซ่นตลอดนะครับผม ทุกวันพระ ทุกวันศีลวันโกนนะครับ นี่ วันนี้ผมก็เอามาชมเพียงเท่านี้นะครับผม ไม่ได้เข้ามา ทำคลิปนานแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยเอามาโชว์กันสักหน่อยครับ ว่างๆเดี๋ยวผมมีอะไรมาใหม่ ผมก็จะเอามาลงให้พวกเพื่อนๆพี่ๆชมนะครับผม ฝากติดตามฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ